ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
กลับบ้านหนอนี่เราอยู่ที่บ้านไงครับลูกครับ
มาไหนอ่ะ
นี่ เราไม่ได้ไปไหนครับเราอยู่ที่บ้านครับลูก
กลับบ้านอ่ะ
เราอยู่บ้านครับลูกนี่ห้องเรานี่ นี่ห้องเราเราไม่ได้ไปไหน
กลับบ้านนะ
กลับบ้านไหนลูกนี่เราอยู่ที่บ้านครับคนเก่ง อันแน่ อันแน่คนเก่ง คนเก่ง น้องอยากไปเที่ยว น้องบอกว่าอยากกลับบ้านครับเราก็อยู่ที่บ้านกันนะครับคนเก่งดูกิ๊บผมสิกิ๊บผมหมามีน่ารักไหม คิสก่อน
อืม
โอ้พี่ๆให้หัวใจลูกด้วยเนี่ยพี่ๆให้หัวใจ หัวใจ หาวเอาปิดปากด้วยเวลาหาวปิดปากด้วยครับ ปิดปากด้วยปิดปากเขินๆทำไมปิดปากเขินๆปิดปากเขินๆน่ารักทั้งคู่เลยครับ FC จากชาวไทยใหญ่ค่ะติดตามตลอดเลยขอบคุณนะคะชาวไทยใหญ่สวัสดีครับพี่ๆได้ไหมลูกสวัสดีครับไหว้สวยๆได้ไหมครับ
พี่หนูไหนล่ะ
พี่นี่ไงพี่ๆเขาก็คอมเมนต์มาคุยกับหนูอยู่ไงลูกแล้วเขาก็ให้หัวใจลูกไงหนูต้องขอบคุณครับสวยๆเออนี่ไงพี่ให้หัวใจบนหัวมามีนี่ไง เห็นไหมพี่ให้หัวใจบนหัวมามีอ่ะ อ่อนๆใช่ไหม สวัสดีครับได้ไหมครับ สวัสดีครับ หัวใจเยี่ยมเลยเยอะๆเลยใช่ไหม ในหัวใจ หัวใจอันไหนร้องเพลงโชว์ได้ไหมครับ
อืม มันมีหมา
มามีอุ้มอยู่ไงเรา มามีอุ้มอยู่ครับคนเก่ง
มันไม่ มาตรงนั้นอ่ะ
อุ้มไปตรงนู้นเหรอครับได้ครับมามีถือไปด้วยอุ้มไปด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับ อุ้มไปตรงไหน มามีตั้งกล้องโอเค คุยกับพี่ๆไปด้วยอุ้มไปด้วยครับ
มันมีอะไรตรงนี้เหรอ
อ้อนมามีอุ้มไปดูตรงไหนให้มามีอุ้มไปดูตรงไหน
ตรงนั้นเหรอ
ไปดูตรงนู้นตรงไหนครับตรงฝั่งไหน
นี่ มาบอกน้องหนู
ฝั่งไหนดีนะ อ้อนมามีคุณสกายพรสวัสดีค่ะ น้องเข้าโรงเรียนหรือยังคะหนูไปโรงเรียนหรือยัง
แม่ไม่อุ้มหมู
มามีอุ้ม
ไปตรงนู้นเหรอ
ไปตรงนู้นตรงไหนอ่ะ
แม่ไม่อุ้มหมู
เดี๋ยวพบคนอ้อนขี้อ้อนหนึ่งอัตรานะคะ น่ารักจังเจ้าตัวเล็กใช่ มามีให้มามีอุ้มไปไหนอะลูก
น้องไหมอะคุณ
กินนมไหมอะกินข้าวกินนมไหมอะ
อ้อนอยู่อย่างนั้นก่อนนะ
ไปไหนครับ
เอาอันนี้เหรอเอาอันนี้
เอาไหนครับ
เอานี่
สีเหรอครับ
สี
เอาสีระบายไหม
ระบาย
ระบายสี คุณบีจ๋าน้องน่ารักจังคุณบีดูใจเย็นๆมากวันที่ไปรายการกบสวยคุณบีสวยมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่ะระบายสีกันนะ หมามีอ่ะเอาสีให้ระบายอ่ะหมามีตั้งก่อน
กินข้าวโชว์ก่อนครับ
ยังไม่หิวเหรอหมามัมได้ไหม
ไม่หิวเหรอ เอาปลาไหมครับปลาไหม
เอาปลาไหมปลา
ปลา อ้าวไม่กินหรอกถ้าอย่างนี้ครับเอาแป๊บนึงโอเค ไม่เป็นไรเล่นก่อนอะอ้อนมามีก่อนอะ
อ้อนๆมามีสีอะไรบ้างบอกมีมีสิ คิดถึงผลงานน้องบีจังเลยค่ะมีลูกกี่คนคะมีลูกหนึ่งคนค่ะตอนนี้คิดถึงผลงานเดี๋ยวเรารอติดตามกันนะคะ
กางเกงเพื่อเปลี่ยนเพื่อตุงๆให้ก่อนไหมคะ
อุ้ย
อ้อนอ้อนทำอะไรอยู่
อย่าว่าตัวเองสิลูก
แอะแอะนะ
แอะ แม่บีน่ารักจังขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณลินดา94คุณบีคะตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระหรือว่าสังกัดช่อง7คะคุณอลิสถามเป็นนักแสดงอิสระค่ะ
วาดรูปไม่เป็นเลยครับ วาดอะไรดีวาดไม่เป็นนะ
มามีวาดให้หนูวาดอะไร
เอาวิวาดให้
บ้าจะหน้านี้
วาดยังไงอะฉลาม
อาบะ อาบะอะไรอะ
กระเป๋าวาดอะไรอ่ะ
นี่หรอ ปันฉลามอย่างนี้เหรอครับ นี่ฉลามใช่ไหม
อะไร อะ
ฉลามไงลูก หมามีก็พยายามจะวาดฉลามให้หนูดูนี่ พยายามจะวาดฉลามให้ลูกดูลูกถามว่าฉลามอะไรอ่ะหมามีก็พยายามจะวาดสวัสดีค่ะคุณบีคนสวยคุณแมสซี่น้องน่ารักจังคุณน้องหล่อมากเลยค่ะพี่บีขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่คนสวยคุณบีคุณแจม
น้องไหนอะน้องไหน
สวัสดีค่ะคุณแม่ไม่มีคนสวย มามีวาดฉลามให้ลูกดูไงลูกจะถามมามีว่าฉลามอะไรไม่ได้นะลูก มามีตั้งใจวาดนะ ฉลามอะไรอ่ะ What color is it?
เหมือนกัน
วินเซนต์เดี๋ยวเปื้อนกางเกงลูก
วันนี้ไปเรียนก็เหมือนกันพี่ก็บอกว่าอันนี้ปลาฉลามดิฉันบอกว่าฉลามวาฬ เขาด้วยนะฉลามวาฬ
อ๋อเหรอเขาพูดภาษาจีนใส่ใช่ไหม
เขาบอกว่า เขาพูดภาษาจีนแล้วเขาก็ถามวินเซนต์เขาก็บอกว่าอันนี้คือปลาฉลามวินเซนต์บอกอันนี้ฉลามวาฬ
ก็เข้าไปเขาก็สอนสีสอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ให้วินเซนต์เหมือนแบบ
<laughs> เขาบอกว่าวินเซนต์
เอาห่วงใส่สีแยกสีอะไรเงี้ย คุณแม่ดาวเรืองสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคุณเนยพี่บีสวยมากขอบคุณค่ะคุณนุชคุณ
เอานิ้วนิ้ว
น้องบีสวยมากคุณบัวคุณมีนาขอบคุณค่ะคุณวิวี่555คุณยูมาสเตอร์ฮะ
นิ้ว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  มันไม่จับ
ให้หมามีทำอะไร แนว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 โป้ง ชี้กลางนางก้อยโป่งชี้กลางนางก้อยโป่งชี้กลางชี้กลางนางก้อยนางก้อยชี้กลางนางก้อยนางก้อยชี้กลางนางก้อย วินเซนต์เดี๋ยวเปื้อนเสื้อนะเนี่ยลูกเนี่ยเปื้อนแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวลูก
มาติดกัน
สีดำ
อุ้ย หล่นหมดเลยครับผมเดี๋ยวพี่บอยเก็บเอง
คุณบีทำน้องสวยมากค่ะขอบคุณค่ะคุณหมีคุณเพนน้อย น้องสวยมากน้องผู้ชายค่ะ น้องผู้ชายค่ะ ตัดผมเหมือนผู้หญิงใช่ไหม คุณบีทำสีผมอะไร สีผมเหรอตอนแรกแบบ บอกเขาว่าขอสีผมแบบไม่ต้องโกรกผมบ่อยเพราะว่าขี้เกียจใช่ไหมคะแล้วก็จะออกสีแบบ
อ่ะ
ให้ออกเขียวแต่ว่ามันก็เป็นมักกะนีมันเป็นสีมักกะนีมันไม่ออกเขียวมันออกแดงเนอะ
เอาวะ
ใช่ค่ะ
มันออกแดงเนอะ
ค่ะ
มันออกแดง
ว้าว้า
คุณบีสวยมากคุณหญิงขอบคุณค่ะไปออกรายการกับพี่แก้มบุ๋มล่าสุดคือสวยมากขอบคุณค่ะคุณนุช
ว้า
คุณเนยถามสนุกไหมคะเลี้ยงลูกโตเป็นหนุ่มแล้วคุณพันนิพาสวัสดีค่ะคุณนก สนุกดีค่ะเลี้ยงลูกก็สนุกดีต้องหากิจกรรมทำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสวัสดีค่ะคุณไอแอมยาพี่บีดูผอมลงค่ะคุณนุชขอบคุณค่ะคุณหญิงสวัสดีค่ะก็มีออกกำลังกายโยคะด้วยพอไปส่งลูกไปโรงเรียนเราก็ไปโยคะแล้วก็ตอนช่วงเย็นก็จะไปเล่นเทนนิสค่ะ แล้วก็ควบคุมอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นั่นแหละค่ะ สวัสดีค่ะคุณหญิงพี่บีเป็นคนที่ไหนคะเกิดที่นครศรีธรรมราชค่ะสวัสดีค่ะคุณบีคุณพักขวัญสวัสดีค่ะพี่บีทานข้าวหรือยังคะทานแล้วค่ะเมื่อกี้ไปแวะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือโกฮับสาขาถนนจันมาซึ่งบีเป็นคน ทำธุรกิจนี้นะคะ วินเซนต์ต้องใส่ฝาด้วยนะครับลูก วินเซนต์สีเทาอยู่ไหน ใส่ฝาเดี๋ยวเปื้อนหมดเลย เปื้อนหมดเลย
ต้องเล่นข้างล่างนะค
นิ้วนิ้วนิ้วุนิ้ว
ณ
สีเหลืองอยู่ไหน
นิ้ว นิ้ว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 
สีดำอยู่ไหน ไปเล่นข้างล่างไหม
ร้อนค่ะผ่านร้อน
พี่พลอยคะบ้วนค่ะ
อ้าว คุณจะไม่กินอะไรเลยเหรอ ข้าวก็ไม่กิน
กิน KFC ไหม
กินสิไหมอะ
ร้อน
ร้อน
ร้อนอะไรร้อนลูก
ถ้าหนูบ้วนออกมาอย่างนี้หนูรู้ไหมว่าโดนของหนูจะเสียหายหมดเลยนะวินเซนต์ครับ
บินจอบิน ร้อนร้อนร้อน
คุณบีสวยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ก็ เดี๋ยวบีก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่อยู่ใน TikTok Shop ให้ได้ชมกันนะ แต่เดี๋ยวก่อนค่อยแนะนำ คิดถึงสาวน้อยเขาน่ารักจังอ่านแทบทุกคอมเมนต์เลยขอบคุณค่ะ คุณสุนันทิติ อยากเป็นคุณแม่พี่สุขสบายในบ้านหลังใหญ่คุณนุช <laughs> พี่บีหน้าใสมากคุณแจมขอบคุณค่ะ DG Love Shop บ้านเดียวกันคุณเนยช่วงนี้รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ลูกเนย3 ขวบเข้าโรงพยาบาล2 รอบแล้วน้องบียังเหมือนเดิม ลูกคุณเนยต้องแคร์ไหมน้องบีถนนจันทร์ช่วงไหนคะตรงข้ามตึก TPI ค่ะ คุณพี่บีสวยมากพี่บีทานข้าวหรือยัง คุณเนยพี่ ลูกเป็นอะไรคะ RSV หรือเปล่าแม่สื่อที่รักขอบคุณค่ะ อยากเป็นแม่บีที่สุขสบายในบ้านหลังใหญ่ จริงๆก็ทำงานอยู่ด้วยแล้วก็เนี่ยค่ะมาไลฟ์พูดคุยกันอยู่ด้วย
มามี
หาหมามีมา
เอากี่
เอาสีอะไร
กี่ กี่อันนี้
สีอันนี้สีอะไรครับ
กี่
What color is it?
พัดกี่ เสียงดัง
สีน้ำตาลแย่สีน้ำตาล สีน้ำตาลภาษาอังกฤษว่า
ว่า บ้าน
อะไรครับ brown ใช้มือขวาลูก ใช้มือขวาด้วยครับ
ตอนนี้ ใจ
พี่บีน่ารักเหมือนเดิม
เดินใจ
คุณบีมีงานบ้านให้ทำไหมคะ คุณนุชบอกทำกับข้าวเป็นหรือเปล่าคะ ตอนนี้กำลังหาแม่บ้านที่ทำกับข้าวได้นะคะ ตอนนี้บีกำลังหาแม่บ้านที่ทำกับข้าวได้นะคะ ใครสนใจติดต่อเข้ามานะคะ น้อง1 ขวบ 10 เดือนค่ะ น่ารัก จมูกคุณบีสวยมากได้เสริมไหมคะ ไม่ได้เสริมค่ะ มีแต่คนถามว่าได้เสริมจมูกหรือเปล่านะคะ ไม่ได้เสริมจมูกนะคะ ในนี้จมูกจริงๆหน้าไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ นอกจากแบบว่าพวกโบท็อกซ์แล้วก็พวกแบบบำรุงต่างๆ หน้าไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ น้องคุยเก่งจังคุณพักวันดูน้องบีตั้งแต่เรื่องตอนเด็กๆเลย
ปักกาวันวันวัน
ใช่นะครับอะไรก็ไม่กินเลยอะคุณอะฮะ
แล้วก็ไป
นมไม่กินอะไรก็ไม่กิน
ไม่ จะไป
ไข่นกกระทาทอดไหมอะ
อ้าว
อ๋อติดแล้วสิมันติดแล้วสิ
อ๋อระวังติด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 ระวังระวัง
เดี๋ยว
ระวังระวังระวัง โอ้ยคุณ
จะบาดก้นคุณนะคุณไม่เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่บอยเช็ดเองค่ะเล่นอยู่มีจัดการทีเดียวเต็มที่ไปเลย
ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ กด follow กันด้วยเนาะ กด follow กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ ก็ใครอยากติดตามนะคะ ก็ติดตามทาง TikTok Shop แล้วก็ติดตามทาง TikTok ได้นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพูดคุยกันเท่านี้พอประมาณ
นี่อะไรปลาวานพี่บอยวาดเหรอ
มามี